เหมือนนมวงเวสวินเทลใช่ไหม
ลองไม่ลองไม่รู้จริงๆ rare item ของโป่งแยงนะครับ
พี่เราควรออก A ไหนอ่ะที่ออกได้สะดวก <laughs> ผมถามเผื่อไว้จะได้ไม่เดือดร้อน
อย่าก่อนปางไฮ
อย่าก่อนปางไฮต้องให้เลยปางไฮใช่ไหม ปางไฮมันกี่กิโลพี่
จำไม่ได้แล้วอย่าไปสนใจมันเลย
โอเคโอเค เราควรจะ ออกตรงไหน
มันไม่มีสวยเข่าสุดแค่ที่เดียวครับ มันมีสวยเข่าสุดหลายที่
เราควรจะ
ออกที่ไหน
ตรงไหน
วัดกองแหก
วัดกองแหกควรออกตรงนั้น
ถ้าออกตรงนั้นมีหนำทำเสื้อกองเหอะให้
ลงระยะอะไร
ระยะต้นครับ70คือผมมางานเนี้ยเพื่อมาเชียร์พี่นะ
เอาบิ๊บมาแลกเร็ว
ตัวใครตัวมันแล้วเว้ย
ขอหนึ่งเพลงก่อนเร็วขอหนึ่ง
เพลงเลยเหรอ
เพลงก่อนปล่อยตัวฮึกเหิม
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน
ไป
ไหวไปดีกว่าพี่
โคยาครับ
ไม่มีไม่หนุ่ม
ไม่มี คำคมเร็ว
100
ไมล์
100 ไมล์ตายแน่
เยี่ย
รอที่สนาม
แมนยูแมนยู ไอ้เพิ่งแพ้ไป
สวัสดีครับ คุณกำลังชม Runner Journey
Runner Journey
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ขอพลังหน่อยครับขอพลังหน่อยครับ
พลังเราเกิดได้ด้วยข้าวต้มมัดค่ะขอให้โชคดีนะคะโชคดีค่ะพี่หนุ่ม สนุก
เจอที่เส้นชัย
เจอกันที่เส้นชัยนะ
วันนี้เราจะไปกับพี่ไก่นะครับพี่ไก่
สัก44 ชั่วโมง
คราวที่แล้ว
พี่หนุ่ม
คราวที่แล้ว120พี่ไก่ใช้เวลาไปเท่าไหร่
31มั้งครับ
31
ครับ
คราวนี้เหลืออีก40 โล
ครับ
31อีกเท่าไหร่วะ
40 โล 40 โล
มันก็จะอยู่ที่ประมาณ
48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมง วันนี้มา cool down ใช่ไหมครับหลังจาก230
ครับผม
จิตใจทำด้วยอะไรครับ230
ก็อยากรู้ครับว่ามันเป็นไงอยาก
ลองมันเป็นไง
มันก็ดีนะผมว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆเราได้เสพบรรยากาศในสนามไปเรื่อยๆอ่ะ
ดูดาวอะไรเงี้ย
ไม่เห็นง่วงกลางคืนโคตรง่วงเลยพี่บอกเลยว่าง่วงมาก
โอเค
หลอนได้สุดๆเลย
อันนี้ก็คือมา cool down
130ครับ
130
มา cool down ครับ
cool down 130ครับโอเคเดี๋ยวเราไปพร้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค4 คน
ครับผม
โอเค
สัญญาครับว่าพวกคุณจะกลับไปที่นั่น
ใจ
เส้นชัยผานกกกเราเจอกันโอเคป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อยเท่าไหร่ครับ
130ค่ะ
ระยะที่ไกลที่สุดที่เคยวิ่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อกะจบเวลาเท่าไหร่
พยายามนะคะภายใน26 ชั่วโมง
โอ้โอเค สุดยอดโชคดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้เห็นวิ่ง warm คือ100 ไมล์นี้ต้องวิ่ง warm ด้วยเหรอ
เขาบอกให้วิ่งวอร์ม
อ๋อคนนี้คือโค้ช
ผมค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค เอาเชิญครับเชิญครับเราต้องถามคนนี้แผนการคือ
โซน2ค่ะปีนี้
อะไรนะ
ปีนี้วิ่งโซน2ค่ะ
วิ่งโซน2ขึ้นเขาก็โซน2โหดูสายตาแล้วแบบว่าโค้ชโหดมากเลย
โอ้
จบเวลาเท่าไหร่
เท่าไหร่ดิ จะ30 กว่าๆ30 นิด
30 นิดๆนะนี่เราคุยกับว่าที่แชมป์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งเวลาไปบ้างไหม
ไก่ต้องไป
โอเคเจอกัน
มันก็ดี
ไอเนี่ย
ผมมาเชียร์พี่ดิตามมาเชียร์พี่ดิ
สวัสดีป้ายุ้ย
สวัสดีครับเป็นไงครับ
โอ้ยวิ่งเลยอ่ะ
ชีวิตออกวิ่งเป็นไงครับ
โหวิ่งเลยอ่ะ
เป็นไง
สุดยอด
นี่ขอโทษนะพี่ข้างหลังนี่เขียนว่าอะไรนะป้า อีกนิดเดียวกระเจียวจะงอกแล้วนะเหมือนผู้ชายเลยทุกวันแล้วครับ
แล้วกู โอ้ ป้ายุ้ยเดินป้ายุ้ยวิ่งจ็อกขึ้นครับคุณผู้ชมครับ ฮะ กูเดิน อ่ะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Runner Journey นี่ฮะนี่คือ Runner Journey 100 ไมล์เราอยู่ในกิโลเมตรแรกนะฮะ ออกจาก อะไรวะ อบต.โป่งแยง โอ้วิว อันนี้กิโลแล้วอะ ผมลืมกดนาฬิกาครับ มันมีผลมากว่าเดี๋ยวจะไม่ถึง100 ไมล์ ตอนนี้ หัวใจ152เพิ่งกดนาฬิกาครับต้องบวกไปอีกเท่าไหร่ ช่างมันเถอะ โอเคเราก็ ขึ้นเนินเอา1 โลใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้1 โลแล้วนะครับ1 โลแล้ว นะไม่ได้เหนื่อยครับไม่ได้เหนื่อยเป็นการ แสดง เฮ้ย ผู้ใหญ่อยู่นู่นป่ะ เดี๋ยวขอคุยกับผู้ใหญ่ดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แมนยูสู้
เฮีย
ไม่ใช่เหรอ เนี่ยฮะเด็กหงสองคนเนาะ
ทรงดีมากครับโหลีนผอมลีนหล่อ ไป
เหนื่อยนะ พี่หนุ่มไปแล้ว เดี๋ยวมีให้พี่หนุ่มถ่ายเยอะสบายสบายยังก็เพิ่งมา
อ้าววิลิต โอ้
อ้าวพี่ฤทธิ์เลย
ลงอะไรอ่ะ พี่มาเปลี่ยนบิ๊บกันดีกว่า ตอนนั้นเราคุยกันที่โป่งแยงปีอะไรนะ16 17 16สักหนึ่งอ่ะ เราไปวิ่ง100 โลกันแล้วก็ใช้
ปีไหนนะ
16
16ครับ
16 16 17
จำแม่นจังครับ
แล้วก็ คราวนี้พี่เลยลง100อะไร
130ครับ
ยังใช้ ไอ้บ้ามอยู่
ครับ
โอเค
นี่เป็นผมนะผมถอดรองเท้าเดินโชว์พี่หนุ่มแล้ว
ถอดเลย แล้วพี่เตรียมรับรองเท้าเลย
หนาขนาดนี้ ผมนี่
ตอนนี้ยังคุยได้ก็คุยไปก่อนฮะเพราะว่าแน่ มี ไปครับเราก็ไปเรื่อยๆครับ เข้าสู่ช่วงแรกนะฮะ เริ่มเข้า ทางป่าทางเทรลนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ วิวแบบนี้ครับ เฮีย
นี่เราจะมา ถ่ายทำเกาะติด ชีวิตเด็กหงส์นะครับ166 กิโล
เฮ้ยสวยสวยสวย เอ๊ะนี่มันคือจะไปดอยปุยถูกไหม ใช่ไหม
บีจีก่อนพี่ จะไปแม่สาก่อน แล้วหมุนเข้าเคสบีจี
ค่ะคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลง100 ไมล์ในวัยเท่าไหร่นะ
ใช่ 57ย่าง 58
50 โอ้สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
กับเส้นทางแบบนี้เนาะ
ใช่
วันนี้ตั้งเป้าไว้ยังไงมีแผนยังไงฮะ
6 โลแรกเนี่ย ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเนาะ
แล้วก็ เอาแบบ คือวิ่งได้วิ่งจ็อกได้จ็อก แล้วก็ขอให้จบ
ครับ
อยากเป็นตำนาน
เป็น อายุเยอะที่สุดในสนามป่ะ
น่าจะ
โอเค
น่าจะเยอะที่สุดในสนามค่ะ
ครับเอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณหนุ่ม
ลุยครับสู้ๆครับ
ค่ะสู้ๆค่ะ
นี่เราก็เจอ หลายวัย นะฮะ ก็ โอ้ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆว่า เขาไปกันแล้วไกลๆนู่น แผนเราก็คือ คุมหัวใจ กับคุมกล้ามเนื้อนะเพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ค่อยดีเลย ต้องค่อยๆไปนะฮะ นี่ฮะอันนี้ขึ้นเขาอย่างเดียว บรรยากาศสวยงามก็เหมือนไปเที่ยว นะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกมยาว ต้อง จริงๆก็คือไม่เหนื่อยเกินไป ไม่กล้ามเนื้อล้าเกินไป กินได้นอนหลับ
ทำให้เหมือนอยู่บ้าน
ทำให้เหมือนอยู่บ้านนี่ ทำให้เหมือนใช้ชีวิตปกติ ชีวิตปกติก็ไม่มาอย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะไปได้ถึงกี่กิโลครับเราก็ ไม่มีใครรู้ครับ ผมก็ไม่รู้ แต่ก็จะพยายามไปเรื่อยๆนะครับ40 นาทีละ40 นาทีแรก ของ48 ชั่วโมงการถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก็จะทำให้เราเพลินไม่รู้สึกกับเนินเท่าไหร่นัก3 กิโลละ 3.2 อ่ะ โอเคไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มแซงไปแล้วแซงอันนี้ต้นไม้สวยฮะต้นไม้ต้นนี้ นี่ครับ กินต้นนี้ไป สวยมากเลย โอเค ยังไม่ถึงชั่วโมงก็เหนื่อยละ ไม่ได้บ่นนะ เล่าให้ฟัง ไปครับไปเรื่อยๆนาฬิกาจับผิดนะ มันอยู่ที่ประมาณ4 โลได้มั้งครับ นะฮะแล้วก็ วิวนะ สวยงาม แล้วก็นู่นครับ ลิบๆ อีกครึ่งทางของ A1 เองฮะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยตามกวนไม่ได้ละกวนหายไปแล้วฮะ แพ้แตก โอเค แค่5 โล ก็ตึงแล้วตึง เหลืออีกตั้ง100เท่าไหร่วะ เราไม่ควรคิดเนาะอันนี้มันกี่โลแล้ว ยังไม่ถึง5เลยฮะ ยังไม่ถึง5 โล โอ้ยยังไม่ถึง5 โล ดีใจครับ ดีใจครับ ขึ้นพ้นเนินครับ โอ้ มึงจะขึ้นอะไรขนาดนั้น ดูฮะดูฮะ โอ้นี่เราอยู่บนสันเขาแล้ว ขึ้นมาโอ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วย แค่ไม่ถึง5 โล กูก็ท้อแล้ว หรือว่าเราจะแบบ save ร่างกายวะ เราไว้เก็บงานไปเก็บแก้บนงานหน้าวะ งานนี้มันแบบว่า มันชันไปอ่ะ ยังไม่ถึง CP ยังไม่ถึงสัก CP หนึ่ง กูก็ท้อแล้วเนี่ยไม่ได้บ่นนะ แต่แม่งบอกว่า มันเจ็บขา ความจริง ไม่ต้องถ่ายแล้ว แค่เดินยังลำบากเลย เดินเปล่าๆยังลำบากเลย นี่ถ่ายไปด้วย นี่ไม่ได้บ่นนะ แล้วกูจะเดินมาให้ย่าโดนทำไมเนี่ย มาเดินกลางๆเนี่ย โอ้ยโอ้สวย